ได้เวลาเสริมหล่อแล้วครับ ติดสติกเกอร์ ติดดีไม่ดีก็รถเราครับ <laughs> ติดเอง <laughs> ไปหาคลิปเพื่อนสมาชิกก็ไม่มีใครลงให้ดูเลยเนาะ สงสัยบ้านนาสวนไร่เป็นคนแรกเนี่ยลงคลิปติดสติกเกอร์
Okay.
รถยนต์ Nissan Big M BDI ฝาแดงมัน นะครับ ตอนนี้กำลังฮิตกันเลย ไอ้ที่ฮิตไม่ใช่แล้วไม่มีเงินซื้อรถใหม่ครับ <laughs> ไม่มีเงินซื้อรถใหม่ ช่างรู้ใจบอกหัวเราะเลย ไม่อยากเบนหน้ากล้องไปทางโน้นเลยไปเจออิสุเข้าตัวใหม่แล้วเราหลบเลย
พีพีอ่ะเอ้ยไม่ใช่
เริ่มชิ้นที่2ที่3แล้วครับเพื่อนๆวันนี้เรามารีวิว
น็อตอะไร
การติดสติกเกอร์ Nissan Big M นะครับฝาแดงนะครับ
ดู น็อตอะไรเยอะแยะเลย
Okay.
แบ่งให้ตะเหวี่ยงเขาไปสักสองสามตัวไม่ได้
อย่าแบ่ง
เจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย
ของเขา
<laughs>
ว่าจะแบ่งให้เขาสักหน่อยเลยเขาเหลือ
เออ
แบ่งใส่เขาไปสักตัวสองตัวก็ได้ ถ้าไม่มีที่เก็บ
ไม่เห็นเพื่อนสมาชิกรีวิวให้เพื่อนๆติดสติกเกอร์ดูเลยนะครับก็เลยบ้านนาสวนไร่เลยมา รีวิวเลยวันนี้ รถเรานะครับสวยไม่สวยก็รถเราครับผม นี่ <laughs> แจมแจมกระดกท้ายนิดนึง เฮ้ยไม่ต้อง มันข้างหน้ามันหลอกหรือเปล่าโอเคได้สวยอะสวยสวยสวย ก็ สติกเกอร์ก็ไม่แพงครับผมมาจาก Lazada ครับแต่ก็คุณภาพก็
เราลิขสิทธิ์หรือเปล่า
พอสมควรครับ
ออกชื่อลาซาด้าลิขสิทธิ์เขาเปล่า
อ๋อน่าจะเป็น ซื้อที่ไหนก็ได้ครับซื้อที่ไหนก็ได้ <laughs> สั่งที่ไหนก็ได้นะ เพื่อนๆสั่งมาได้เลยครับ
มาสั่งร้านต้องเจริญเราลงละ
ช่างหนุ่มบอกว่าชิวๆครับชิวๆชิวๆเรื่องติดสติกเกอร์
แจ๋วเลยนะเนี่ย
แจ่มเลยครับแจ่มเลยครับ Nissan Big M รุ่นใหม่ป้ายแดงครับผม
โอ้ป้ายสีแดง
<laughs> นี่ครับโอ้เท่เท่ สวยไหมครับพี่น้อง อันนี้จาก ช่างร้านหนุ่มเจริญยนต์ครับผม ใครสนใจจะมาติดสติ๊กเกอร์ได้เลยครับ ราคาย่อมเยา
อื่นก็ได้นะ มีรถก็ขายให้ก็ได้
หรือว่าจะมีมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยไม่ว่าคันใหม่คันเก่ารับซื้อหมดครับผม นี่ครับดู หน้าร้านท่านนะร้านหนุ่มเจริญยนต์รับซื้อขายรับซ่อม มอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะครับบ้านนา สวนไร่พอดีมาให้ ท่านติดสติ๊กเกอร์ Nissan Big M ให้เนาะ ฝีมือสุดยอดครับ ใครมาซื้อมาหารถที่นี่ไม่ผิดหวังครับผม ฝีมือมาตรฐาน แจ่มแจ่ม สวยมากสวยมาก เดี๋ยวยังเหลือแก้มหน้าหน่อยตรงฝั่งโน้น
พอเอาไปเทียบแล้วฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้
อาจจะแคบหน่อยนะครับ ด้านนี้ ถ้าเพื่อนๆทำสีใหม่ปั๊บเนี่ยติดได้ครับผมสติกเกอร์ เพราะว่ามันต้องทำความสะอาดครับ ไม่ให้มีฝุ่นละออง ติดข้าง
ข้างบน
สองแล้วครับผม
นี่ไม่ใช่จะเป็นสัตว์อีกแล้วเหรอคะ
ไอ้ ถูก <laughs> ไม่ใช่เงยดู <laughs>
เอาไปวัด
คาดแล้วสวยครับ ฝีมือประณีต
ลืม
ดูครับเพื่อนๆวิธีติดสติกเกอร์ Nissan Big M ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ล้างฝุ่นรถทำสีมาใหม่ก็ล้างฝุ่นให้สะอาด เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลอกสติกเกอร์วัดตำแหน่งให้ เช็คตำแหน่งระยะให้คงที่ก่อนนะครับรูกุญแจรูฝาน้ำมันอะไรก็นั่นให้เต็มที่ วัดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ช่างหนุ่มบอกนะครับ <laughs> บ้านนา สวนไร่ไม่รู้ <laughs>
โอ้เสียข้าวแล้ว
เพื่อนๆอยากจะติดสติกเกอร์รถยนต์เป็นนะครับก็มา search ดูได้ครับผม
ไปตกปลาได้ไหมล่ะ เหลื่อมนิดเดียว
เสร็จแล้วเท่ๆหล่อๆ นะครับการติดสติกเกอร์ นะครับไม่ ยากอย่างที่คิดนะครับ สติกเกอร์รถยนต์ สำหรับรถยนต์นิสสันนะครับ BDI นะครับ 90 นะครับเครื่อง 90 แรง นี่ครับ ติดง่ายครับเพื่อนๆ ติดแล้วสวย นะครับดูเหมือนใหม่ทั้งคัน รถเราถ้าเราดูแลดีๆนะครับมันก็อยู่กับเรานานครับ เพื่อนๆนี่ครับ สภาพแจ๋วๆครับ ทั้งคันครับ คันซีก็เดิมๆครับผม ทุกอย่างเดิมๆหมดครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับคลิป ติดสติกเกอร์รถยนต์ นะครับ ของบ้านนา สวนไร่โดยช่างหนุ่มเจริญยนต์นะครับ มาติดให้นะครับท่านก็รับซื้อ ทั้ง รถยนต์รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับผม นะครับ พอดีบ้านนา สวนไร่ เอารถยนต์ไปให้ท่านติดสติกเกอร์ก็ติดให้ครับ สวยงามมาก นี่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ